หลายคือเก่าจ้ะแห้งซับแห้งแตกจ้ะพี่น้อง เบิ่งสิแม่นบ่ โอ้ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พัอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันได้
บ
เทื่อที่2เนาะพอประมีเนาะ
ครับผมของมือนี้ครับ
ของวันที่10มิถุนายน2567จ้ะมื้อนี้แม่ปามีก็สิไปส่งเฮ็ดเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งหน่อไม้จ้ะ สับสดส่งมื้อนี้เลยจ้ะมาจ้ะสับนำกันเลยจ้าสิ หน่อยสิหลายส่ำใดเนาะ
ครับผม
เฮาก็สิเอาซ้ำออเดอร์เนาะพอปามีเนาะ
แมนครับ
ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะพี่น้องมา
ไปครับลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ย
ก็ที่เฮาว่าบ่ได้มาเนาะ
แมนครับ
เอ้ย
ขอก่อนก็ได้
ขอหยัง
เอาเสียมขอก่อนหมดหมดหมด
เฮ้ยเสียมันสิสูมือคนบ่พูดเฮ้ย
เนาะ ก็บางหันมีนอเดียวเนาะ
จ้า
เอาลุ้นเบิ่งก้อไม้ครับพี่น้อง
เออมามามา สวย
สวยๆเลยบ่
แม่นจ้า แบบนี้ก็สวย
อ้าวสวยครับ มีหมดเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ก็แน่นี่ล่ะ สับแล้วเราก็ส่งเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้จะได้เลิกอีกอยู่เนาะ
จ้ะ
ก้อนนี้เพิ่นสิอวบเนาะแม่ป้าหมี
สิเป็นสีแดงๆเนาะ
สีแดงๆ
เอาเลยเนาะ
พอดีเนาะสำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เฮาก็สิไปปาดออกก่อนเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
แต่งให้อยู่จ้า
นำไปอีกครับพี่น้อง
มีอยู่มีอยู่ คุณก็แม่น นี่ก็แม่น คุณยายเพิ่นเอาไปเฮ็ด หน่อไม้ส้มแม่ป้ามีแกง กินแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้สมบูรณ์ดีเด้อนี่หมดขึ้น คุณแม่เพิ่นก็อยากให้แม่ปามีใส่ถุงมือแม่ปามีก็บ่ถนัดจ้ะ เพิ่นก็ว่าหมดแมงหลายเนาะ
แม่นครับหลายอีหลีอยู่ครับ
จ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับความห่วงใยจ้ะ
นี่สิเป็นตับเต่าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตั้งขึ้นแล้วครับ
พีก
มีอีกบ่
นี่ เอาทางไหนปะ ผิดละเอาทางผิดละ
โอ้ รับได้บ่ทางนั้น
เดี๋ยวจะซับไปทางผิดละ โอ้
โอ้เพิ่นกรีดอัน น้ำเพิ่นแม่ป้ามิ
ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้วละ
เดี๋ยวสิตัดออกก่อน ตัดอยู่บ่
อืม
อ๋อ
เอ้ย เห็นจ้ะ
วางไว้ก่อนครับพี่น้อง
สองผุด สามผุด
เกิดอยู่ไหนเนาะ
จ้า
เยี่ยมกับเขายากครับพี่น้อง
พี่ทางไหนทางไหนเอาแต่ ทีละโนเนาะ โอ้ย เอาแห้งมาแต่ไสเนาะ
กินข้าวกับแกงเห็ดเลยจ้ะ
แม่นมันได้กินกับแกงหน่อไม้ส้ม เอาละตัวนี้ยังหน่อยอยู่เอาไว้ก่อนพี่มาเอาทางพี่ เห็นบ่ บาทเดียวบาทเดียวเลยจ้า นี่อีกจ้า
แดงถึงๆเนาะ
จ้า โอ้
ผงดงครับ
ฝงดงเลยจ้า
ก็นี่หลายนอเติบเนาะ
แม่นจ้ะ ไปทางปุ่นบัดนี้ เจ็ดหน่ออยู่ อ้าว ลุ้นกันอีกจ้ะพี่น้อง
นอซ้ำที่แหลกเนาะ แต่นอนี่ก็สิบ่2 โลแล้วบ่นี่
เกือบว่าทอขา <laughs> ป๊าดขาแข็งจ้ะ เอ้ย
ตั้งเทเลเนาะ
ยังใส่หลายจ้ะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดกับเขาแถวที่ละนี่พอบ่มีเอ้ย
เอานอใหญ่ก่อนบ่
อุ้ยของแท้ก็ต้องเอาหน่อใหญ่ก่อนละ เบิ่งสิแม่นบ่ โอ้ย
อุ้ย
มาคักมาแน่นอนคักแท้มื้อนี้
คักของเพิ่นอยู่ครับ
พูน
นอนนี่ครับ ความแม่นสิยังคือเก่าบ่อ้าว
สิบ่คือปานใดแล้วไปถือทางเอาไหมเปลี่ยนทาง
กรีดแล้ว อ้าวเปลี่ยนกัน อ้าวเปลี่ยนทางครับพี่น้อง
ไปแต่ไหนนั่น พูน
โอ้งามครับ
งามแฮงจ้ะ พี่อีกหน่อนึง นี่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่กันอยู่ทาง
เห็นบ่
วังหันบ่เห็น
บ่แม่นบ่หาแนมนอใหญ่บ่เนาะ
<laughs> คืออยู่ดอก
อ้าว
เห็นแต่ดำๆครับ ทางต่อเก่าเนาะ
จ้า ขุดบ่ได้อะไรเนาะ
อ๋อ
โอ้ อีหยังจักสิแม่นคักแท้มื้อนี้พูน
กินข้าวกับ อันยังเกาะ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
มาก่อใหม่เนาะ
ครับผมบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เหี่ยวครับพี่น้อง บ่คือกอบางหันเนาะ
แม่นจ้ะเป็นน้ำกอคือกันเด้อจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
สองพุ่นเนาะ
โอ้ได้เลิกอยู่ตัวละ
เอาเลยนะ
นะของแห้งมัน
อู้ของแต่ใด FC เพิ่นยังว่าแม่ปะมีซับหน่อไม้ของ ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหน ย่องบ่ได้ตัวนี้ย่องแล้วไปได้เลย
<laughs>
เอานอนไหนก่อนเนาะ
อ้าว
จากเอานอนรุม
โจะ
ให้พ่อปะมีซับพี่ดอกจะขีบ
บ่คือดอก
โอ้เอาอย่างแน่จะคิด นั่นพูดน่ะ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง เอาหน้านี้ต่อ พออีเหลือได้นี่
ทางซับอยู่พี่เนาะ แม่นบ่
แม่นทางซับอยู่ เดี๋ยวไปทางเดิน โอ้ทางนี้ละ
ต่อเพิ่นหลายเนาะ
แม่นจ้ะ พี่ทั้งพี่บัดนะอุ้ย1 2 3 4 5จุ่มเดียวหาเอาจัด จัดพี่น้องจัด ปล่อยที่เฮาซับรอบังหันห้ามไปเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมปล่อยไว้ก่อนครับ
จ้า
ขาดว่าสิสูงสูงอีหลีเนาะ
จ้า
บ่ได้มารอบก่อนครับ
พอดีละจำนี้ โอ้ย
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 สมกุล
เอาแหงมาแต่ใส่ดอก
อ๋อกี่ข้าวกับแกงหน่อไม้ส้มอย่างดี สิซับได้
ได้เสื้อให้เสื้อใจโลนา ให้เสื้อในฝีมือโลนะพอปะมี เสื้อในฝีมือน้องโลด ให้เจ้าเสื้อในฝีมือ้น้องโลด
โอ
น้องนี่บ่ธรรมดา ไปจังไดนอนนี่
ได้บ่
ได้
จุ
เสียมนี่ก็สั่งเฮ็ดพิเศษเด้อจ้ะพี่น้อง หาซื้อบ่ได้จ้านั่นท้องตลาดนี่ ปูเป็นสั่งให้พิเศษจ้ะ สั่งเขาเข็นเอาเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมตีเอาคือมีดนี่ครับ
อ๋อค่ะอันใดคือบ่ทันมักอีก โอ้ยค่ะนี่
เดี๋ยวสิตัดออกให้
ทกออกบ่ได้เอาตัดออก ตัดออกเลยเนาะ เอาเบิ่งบัดนี้ โอ้ย ปาด พี่บาดนี้
โอ้คูเลยบ่
แพ็คคู่จ้ะ
ดินโอบไว้รวมๆอ่อนครับ
อ่อนเบิดละห้าซับมื้อนี้ก็อ่อน
เพิ่นงอออกมาแต่ทางฝุ่นด้วยแม่ตอน
จ้าเห็นอยู่ ยันมาเห็นบ่
ยันบ่เห็น
เออ
เอาทั้งสองเลยบ่
เอาทั้งสอง อ๋อโอเคบ้านนี้ เอาให้มันอ่อมกอเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ย บาทเดียวโจโจเลยจ้ะ เลิศยัง
คือยังเห็นอีกนอหนึ่ง
ไหน อ่ะเอาไปอีก ไปอีกทำการแสดง อุ้ย คุณแม่จ๋าแม่ป้ามีคือแม่นเถอะจ้ามื้อนี้ ส่งเจ้าของแล้วหนึ่ง
นี่ก็อีกเนาะ
นี่แม่นจ้ะ
ปล่อยไว้บ่
บ่ปล่อย อ่อนๆทีละนี่
กูได้บ่บุญ
เนาะ
ใหญ่บ่
โง่บ่ทันปานใดเนาะ
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ของก้อนนี้เนาะ
จ้ะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จ้ะ แล้วก็ไปสรุปผลงานกับ กอที่เฮาสับก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมไป
ไปกันเลยจ้า
เก็บไปเลย เอาขอไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง แต่ว่า แตกดีคักเนาะหน่อไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
แห้งซับแห้งแตกครับพี่น้อง
ยิ่งสับยิ่งแตกพอปะมีภาวะ <laughs> บ่ได้ซับเอาเบิดทุกกอจ้ะพี่น้องซับเอาเฉพาะออเดอร์จ้ะ ซับมื้อนี้ส่งมื้อนี้จ้ะ แล้วนี้แม่ปามีก็จัดการเนาะ
ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็พาพี่น้องลงมาซับหน่อไม้ครับตามออเดอร์เนาะ
แม่นจ้ะเฮาก็สิซับเอาซ้ำออเดอร์เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮามาโซนที่เฮาบ่ได้ซับมื้อนั้นจ้ะพี่น้อง หลายคือเก่าจ้ะแห้งซับแห้งแตกจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่า มานอร่อยเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
มีแต่น้อยใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ
แตกดีก็ถือว่าหมานแล้วครับ
นอนใหญ่ๆแห้งเท่าขาพุ่นจ้ะ
ให้พี่น้องเจ้าของหน่อไม้ได้เบิ่งครับ งามๆเนาะ
จ้า
ตัวนี้เฮาก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เนาะหน่อหน่อยๆส่งแต่หน่ออวบๆแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับผมหน่อไม้ก็ยังอวบยังงามคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะถึงน้ำถึงอวบดีเนาะ
ครับผม
พอกันมื้อนี้ก็ วันที่10จ้ะพี่น้อง10มิถุนายน2567จ้ะพอกันตอนเที่ยงจ้ะซับหน่อไม้ส่งออเดอร์จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า